นี้มีมาอีกเคสหนึ่งเป็นเคสที่หมอภูมิใจ เป็นเคสน้องดาราที่หมอบอกเอง เดี๋ยวหมอจะพาน้องเข้าวงการ ตอนแรกเนี่ยเรามาด้วยปัญหาที่ฟันค่อนข้างจะซ้อน เคสนี้เป็นการจัดฟันแบบใสนะ ซึ่งในแผนการรักษาเนี่ยหมอจะมีการถอนฟัน สองซี่หลังเขี้ยวแบบนี้ แล้วก็ ข้างล่างก็จะมีการถอนซี่หลังเขี้ยวแบบนี้ด้วย ตอนนี้น้องจัดมาใกล้ๆจะเสร็จแล้ว รอยยิ้มเปลี่ยนไปเยอะมาก ขออวดหน่อยคนนี้สุดหล่อของหมอ จากเดิมฟันซ้อนประมาณนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรอยยิ้มที่แท้จริงกันค่ะ ปิ้ง อ้าว เป็นไงบ้างตอนมาจัดฟันแบบใส คิดไหมว่ามันจะเลื่อนได้อย่างนี้จริง
อ่า เร็วมากเลยครับ
เออ
เมื่อก่อนฟันเยอะตอนนี้เรียงกันแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ค่ายไหนสนใจก็มาติดต่อนะ ติดต่อผ่านครอบครัวฟันดีนะคะ ผ่านหมอโอนก่อนนะ <laughs> ขอให้ขอบคุณมาก หมอจะรอดูน้องเข้าวงการนะคะ